สวัสดีครับนะฮะ วันนี้ได้ของเล่นใหม่มาหนึ่งชิ้น นะฮะแบบนี้ มันคือ Smartphone grip นะฮะก็คือเป็นตัวยึดตัวสมาร์ทโฟนกับขาตั้งกล้องนะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่พันต้นๆนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมแกะออกให้ดูเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ อุ๊ยเชี่ย ดีนะมันจิ้มขา นี่เปิดกล่อง เปิดมาในกล่องก็จะมี นี่ นะฮะ มีตัวสายคล้องข้อมือ ใช่ป่าวะเออใช่นะฮะสายคล้องข้อมือหนึ่งอัน มีตัวถ่วงน้ำหนัก นะฮะเอาไว้ยึดแทนหรือว่าเอาไว้ถ่ายแบบ ถือแทนเซลฟี่นะครับแล้วก็ ตัวยึดของมันนะฮะตัว grip นะฮะ ก็ อันเนี้ย คืออย่างนี้ เราก็สามารถถือ ถ่ายไปได้เรื่อยๆหรือ ไอ้รูหัวน็อตข้างล่างเนี่ย ยึดกับพวกไทพอดก็ได้นะครับ หรือจะใส่แล้วไปใส่ขาตั้งกล้องก็ได้ การหลักการทำงานของมันคือหมุนเกลียว เข้ามาอย่างนี้ นะฮะ โทษทีเมื่อกี้สายเข้านิดนึงก็เลยหลุด นี่ฮะ ก็ ตรงขอบตรงนี้มันจะเป็นยางๆนะลืมบอกนะฮะ แล้วก็โทรศัพท์ใส่เข้าไป นะ แล้วก็ล็อก หมุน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  คือตัวเกลียวตัวนี้มันหมุนได้เรื่อยๆนะครับถ้า ที่ผมดูรีวิวของพี่ก้างสยามพอร์ตเนี่ย มันจะหมุนได้จนแบบบีบจอเลยอะซึ่งผมเอาแบบขนาดที่ เราหมุนล็อกที่แบบอยู่ก็พอแล้วนะ ฮะ มันไม่ขยับนะฮะโอเค ทีนี้ก็ไอสายตัวนี้มันใส่ยังไงใส่เข้ากับรูตัวนี้ แล้วก็หมุนนะฮะไอ้รูน็อตตัวนี้เนี่ยเอาไปใส่กับพวกไทพอดก็ได้นะครับ เนี่ยเราก็คล้องข้อมือ แล้วก็ถ่ายเดิน หรือจะไม่ใส่อันนี้
อันนั้นมันฝาก
เราก็สามารถไปตั้งกับพวก โต๊ะหรือสถานที่ต่างๆแล้วตั้งเวลาถ่ายเซลฟี่ตัวเองได้นะครับ เจ๋งเลย โอเคเลยล็อกอยู่นั่น คือถ้าเปรียบเทียบนะจากที่เมื่อก่อนที่ผมใช้ประจำอ่ะมันจะเป็นพวก ไอ้ของจีนนะ ฮะจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบขาแบบหนีบนะฮะสปริงหนีบซึ่งพวกนั้นตั้งเนี่ยบางทีเคสบางรุ่นเนี่ย มันหนีบแล้วแบบมันชอบหลุดอย่างเงี้ยแล้วโทรศัพท์ก็เด้งออก นะฮะ ก็เอามาแนะนำกันดูนะฮะ หาซื้อได้ตาม eBay นะฮะราคาอยู่พันต้นๆเนาะ โอเคไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย